ยอดข้อเสนอ
ดูมาเปลี่ยนอาการวาร์ปแล้วแทน
อ่า
มาดูอลังการขึ้นปะ
<chuckles>
ดูสักทีดิดูสักลูกเอ้ยแม่งนี่คือม่วงล้วนปะนะเมื่อกี้
อืมม่วงพี่
<coughs> เรียบร้อย10
ถ้าทองเราต้องเห็นแล้วพี่
ไม่ดูแล้ว20โอ้30โอ้ย40 50 60
หลุดเลทวะเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่าแทน60แล้วใช่ปะ60แล้วใช่ไหม
อือฮึ
ขอเราไปดูหน่อยดิ
มัน 80 ใช่ป่ะการันตีอะ
ใช่60แล้ว70แทนที่ว่าตรงเลยวะไม่ออกมาก่อนสักตัวเลยเหรอวะเนี่ยจริงปะเนี่ย โอเค
เนี่ย80เลยใช่ป่ะ
80แล้วเอ้ยขอดูตอนมันทองหน่อยดิเป็นไงวะ
หลุดเลท
อย่าพูดอย่างนั้น เอ๊ะมันก็ดูไม่ออกอยู่ดีมันต้องมาดูตรงนี้ใช่ไหม
สงสัย
นี่ไง80เป๊ะๆเลยมั้งเนี่ย ดวงพี่กำลังแตกสลายแทน
หลุดเลทแน่เลย
พักนี้เป็นอะไรกับดวงก็ไม่รู้ดวงเปิดอะไรแม่งไม่ค่อยจะ work กับเขาเลย มันมาแล้วเฮ้ย
อีสองทองดิเอาทองโชว์เรียบร้อย
ทองเดียว โคตรเฮียเลย
กดอีกเลยอะ
กดดี
มีเท่าไหร่เนี่ย
มีเยอะอยู่ เดี๋ยวนะพี่ก็เอาการันตีด้วยก็ได้การันตีตัวแล้วกัน อันนี้คือจะการันตีแล้วนะอันนี้ซื้อการันตีเอาก็ได้วะแทน <laughs> เศร้าอ่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งไปเลยวะเนี่ย
นี่ไหมการันตีละ
ใช่การันตีแล้วอ่ะหรือจะเอาอีกตัวดีวะ เอาเปิดหมดเลยก็ได้ปะ
ไหนว่าจะเลิกแล้วไม่ใช่เหรอพี่ ส่งท้ายเลย
เอ้ามาแล้วไม่ต้องละ เอาอยู่ๆเขาก็แบบไอ้นี่เฉย
เนี่ยพอขู่ว่าจะเลิกปุ๊บเนี่ยมาเลยเหรอ
<laughs> โอเค
ด้านล่างคืออะไรมีอา